สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยมัดรวมของเมื่อวานนะคะเราค่อยมารับชมของวันนี้นะคะ84หลุดนะคะให้เด่น4เจาะไม่เข้า25นะคะก็หลุดไปนะคะ03ก็หลุดนะคะตารางกำลังวันเข้า3ตัวนะคะ603นะคะ นอยปกตินะคะ26นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง6มา93นะคะก็หลุดนะคะ43หลุดเสียดายนะให้เด่น4เจาะไม่เข้า76มาตัวเน้นตัวชอบนะคะสรุปแล้วก็มาคู่เดียวนะคะตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดนะคะมีเยอะนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี3 4 8 2 9 7นะคะแอดมินให้เด่น2กับ3นะคะ เด่น2นะคะก็จะมี20 21 26นะคะ ก็อย่าลืมตาม29ได้นะคะ อันนี้จับคู่ได้นะคะพี่น้อง2 3สำหรับเด่น3นะคะก็จะมี3 0 3 4 3 6นะคะ36อย่าลืมตาม39นะคะ เพราะว่าเด่นทั้งคู่นะ36กับ39นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น79 82แล้วก็72นะคะ แอดมินเขียน ลืมนะคะเมาเลขแล้วนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี44 33 88นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น20 72 26 79 36 39นะคะ1 2 3 4 5นะคะจดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า